สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช็คอินทั่วไทย วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่เขาวงดงอู่ข้าวสาวภูไทยงาม
น้ำตกผิวทิวเขาเรียงราย
มากมายผ้าห่มอุดมวัฒนธรรม
อ่างวังคำน้ำใส ทฤษฎีใหม่น้ำพระทัยจากในหลวง ค่ะ ว่าแต่สถานที่ที่เรากำลังจะไปนั้น มีความน่าสนใจแล้วก็เหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างเราเหรอคะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าสถานที่นี้นะคะ เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่งดงามและอุดมไปด้วยวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ
ใช่แล้วค่ะสถานที่ที่เราจะไปนะคะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครค่ะถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าสถานที่ที่เราจะไปมีความน่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนถ้าอยากรู้กันแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแรกของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดวังคำอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในวัดนะคะ เราก็ต้องมีการมาเปลี่ยนชุดภูไทกันก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับการได้ใส่ชุดภูไทยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวภูไทยไปด้วยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปภายในวัดนะคะ ก็จะมีที่ให้เปลี่ยนชุดภูไทยอยู่ทางด้านหน้าค่ะ ผู้หญิงนะคะก็จะใส่เป็นเสื้อภูไทยแล้วก็มีผ้าถุงหรือว่าซิ่นลายภูไทยค่ะ แล้วก็จะมีผ้าสบายเอาไว้พาดไหล่ค่ะ
ค่ะ ส่วนชุดผู้ชายนะคะ ก็จะใส่เสื้อภูไทเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะพาดผ้าสบายเฉียงไว้ทางด้านขวาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาแปลงโฉมเป็นสาวภูไทยกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราแปลงโฉมใส่ชุดสาวภูไทกันแล้วนะคะหลังจากนี้เราก็จะพาทุกท่านไปชม สถานที่ต่างๆภายในวัดวังคำกันต่อเลยค่ะ
ค่ะจุดแรกนะคะที่เราจะพาชมในวัดวังคำนะคะเป็นที่สะดุดตามากเลยค่ะซึ่งก็คือบ้านของชาวภูไทยนะคะที่สร้างขึ้นแบบวิถีชาวภูไทยอย่างแท้จริงเลยค่ะซึ่งลักษณะบ้านนะคะก็จะสร้างเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงค่ะแล้วก็ภายใต้ ข้างล่างใต้ถุนนะคะก็จะมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการทอผ้าด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปไหว้จุดสักการะของวัดแห่งนี้นะคะตามมาเลยค่ะ ค่ะและวัดวังคำแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. 2539 ออกแบบโดยพระครูสังวรสมาธิวัฒน์ซึ่งถอดแบบศิลปะมาจากศิลปะแบบล้านช้างค่ะ
ค่ะและที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะก็คือสิมซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของวัดวังคำแห่งนี้นั่นเองค่ะโดยบริเวณตรงกลางหลังคานะคะจะเป็นฉัตร9ยอด และก็มีหลังคาซ้อนชั้น3ชั้นราดยาวลงมาคล้ายกับที่วัดเชียงทองของที่หลวงพระบางนั่นเองค่ะ
ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องอัคราวุฒิอารมณ์สวะนะคะหรือว่าน้องไนท์นั่นเองค่ะ ค่ะเรามาทำความรู้จักกับน้องไนท์กันค่ะ
ไอผมเป็นมัคคุเทศก์อาสามาช่วยงานวัดนี้ครับผม
อ๋อค่ะแสดงว่าเรารู้ประวัติของวัดนี้ใช่ไหมคะ
แม่นครับ
แล้ววัดนี้มีความเป็นมายังไงคะ
วัดนี้เริ่มมาจากศาลาน้อยๆและก็กุฏิน้อยๆได้จ้าแรงไปศรัทธาของไอ้หมู่บ้านนาวีแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงก็เลยเฮ็ดสร้างวัดนี้
อืม
ขยับขยายวัดนี้ขึ้นครับ
อ๋อเออพี่เห็นว่าวัดนี้มีความแตกต่างแบบสวยงามกว่าวัดอื่นๆนะคะมันมาจากอะไรคะ
อ๋อ พระครูได้โอกาสไป ประเทศลาว แล้วก็เลยไปเห็นวัดเชียงทอง แล้วพระครูติดเจอในวัฒนธรรมของนั้น ลาวก็เลยนำมา
อ๋อสวยงามมากๆเลยค่ะ
สร้าง ครับ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านของคุณแม่สำราญนะคะซึ่งเป็น
กลุ่ม
ของ
จักสานค่ะของหมู่บ้านนาวีค่ะ
จักสาน ค่ะ ใช่ค่ะค่ะแล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะไปชมวิธีการทำผลิตภัณฑ์ OTOP ของที่นี่กันค่ะ ตอนนี้ คุณแม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะเป็นสินค้าที่คุณแม่กำลังทำแล้วก็ ขาย
จะมีกระติบข้าวรูปหัวใจ
ค่ะ
แล้วก็จะมีถาดใส่ ผลไม้แล้วก็พระอบทองแบบ
อ๋อ ค่ะ
เป็นหูหิ้วนะ
หลากหลายตัวมาก ก็คือเป็นฝีมือของ กลุ่มจักสานทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ โตมาก็อยู่กับ โตมาก็เห็นแล้วน้องบรรพบุรุษท
ทำมานานแล้วใช่ไหมคะแบบทำมารุ่นต่อรุ่น
ำมานานแล้วแล้วก็มีภาครัฐและเอกชนมาสนับสนุน
อ๋อ
ไปดูงานหลายๆที่ก็ทำแปรรูป
ค่ะ
หลายๆอย่างก็มีเพจอยู่นะ
นี่ อืม
กระติบข้าวมหัศจรรย์
ค่ะ
สงเปลือย
อ๋อสามารถ
ลองดู
เพจเฟซบุ๊ก
กดเข้าไปดูได้ใช่ไหม
เข้าไปดูได้
ชื่อเพจอะไรนะคะ
กระติบข้าวมหัศจรรย์สงเปลือย
ค่ะ กระติบข้าวมหัศจรรย์สงเปลือยนะคะ
เข้าไปเลย
ค่ะเดี๋ยววันนี้ขอรบกวนคุณแม่สอนวิธีการทำได้ไหมคะได้นะคะ
อืม
อันนี้สิ่งนี้เรียกว่าอะไร
ไม้ไล่ ไม้
ไม้ไผ่ไล่ไม้ไผ่ไล่แต่เป็นเส้นเสร็จแล้วก็มาเหลา
ใช่ไผ่ไล่ เอามาเหลา
แล้วก็เหลาให้มันใส
ทำ
ใสเหลามันใส
เอาให้มันเกลี้ยง
เที่ยงขึ้นค่ะ ก็จะเที่ยง
มันเกลี้ยงมันอ่อน มานี่ดิ
ต่อไปถึงเราไปสานใช่ไหมคะแล้วก็บาน
มาที่มือนะ แล้วก็เอามาสานทีนี้เอามาสานนะต่อก็จะใสเที่ยงไงนะถ้าเราเสร็จก็เอามาสานเอามาต่อ
ดูวิธีการทำ
ขาย อยู่
กับคุณแม่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อก่อนสมัยก่อนเขาใช้มีดพร้าเหลานะเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นมาเป็นแบบนี้ ก่อน
ตอนแรกเป็นใช้มีดปกติก่อนหรือค่อยมี
ใช่ใช่ใช้มีดสมัยก่อนใช่ใช้มีด
แบบนี้
ดัดแปลงทำแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนด้านกลับกลับกลับไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันลงใช่ไหมหน้าลงนี้ สองข้าง มีมืออาชีพนี่มืออาชีพเลย
เว้าผมโยนพะลือเขา
มันไม่เป็น
ว่าช่องทางที่เอาไปขายเอาส่งขายที่ไหนบ้างคะ
ช่องทางที่สองก็คือ ผ่าน Facebook
ใน Facebook ขายใน Facebook ใน
ใช่ ข้าวมหัศจรรย์สงเปลือยจ้ะ
กติ
ข้าวมหัศจรรย์ทรงเปลือย
ข้าวมหัศจรรย์ สำหรับใครที่สนใจสินค้าของแม่ๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ Facebook กระติบข้าวมหัศจรรย์สงเปลือยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณแม่ทุกคนมากๆเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีหมู่บ้านอีกหลายหลังที่กำลังสานกระติบข้าว เหมาะสมกับเป็นหมู่บ้านแห่งหัตถกรรมจักสานของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยล่ะค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่
ธิติการ
พิธีการกับคุณแม่
ลำเพลิน
ค่ะข้าวเหลานี้เสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อคะ
ก็เอาไปสานแบบนี้นะคะสานกระติบข้าวสานกระติบข้าวสานตะกร้าค่ะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
เป็นของกลุ่มจักสานทั้งหมดเลยจ้ะที่เอามารวมอยู่ตรงนี้
อ๋อก็คือเรามีชุมชนที่เป็นกลุ่มรวมกลุ่มกันทำ
จ้ะเป็นกลุ่มจักสานจ้ะ
แล้วก็เอามาแบ่งกันขายเหรอคะ
ว่าแม่เป็นคนขายจ้ะแล้วกลุ่มก็เป็นคนทำมาแล้วแม่เป็นคนขาย
อ๋อแล้วก็มาส่งไปขายที่นู่น
จ้ะแล้วก็ส่งขานอกก็ส่ง ตัวนี้มันจะ300ถ้าตัวนั้นมันจะ150หรือ180แล้วแต่รุ่นของมัน
หากใครที่เดินทางมาอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์สามารถมาเรียนรู้ขั้นตอนการสานกระติบข้าว หรือชาวอีสานเรียกกล่องข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปสถานที่ต่อไปนะคะ เรามาแวะพักกันที่ร้านนอนนาแอทเมืองภูค่ะ
ค่ะแล้วก็สถานที่แห่งนี้นะคะก็มีบรรยากาศความเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการออกแบบตัวอาคารที่เป็นรูปทรงเรือนภูไทยซึ่งถ้านักท่องเที่ยวท่านใดที่มาแวะพักที่แห่งนี้นะคะก็จะได้ซึมซับบรรยากาศความเป็นภูไทยอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้ไปลองทำสินค้าประเภทจักสานไปแล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งสินค้าที่สำคัญแล้วก็ยังขึ้นชื่อเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอเขาวงนั่นก็คือสินค้าผ้าฝ้ายภูไทนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่พลอย
เราอยู่กันที่ร้านเพลินพรมค่ะ ซึ่งร้านเพลินพรมเนี่ยเป็นร้านผ้าฝ้ายที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
โดยนำผ้าฝ้ายที่มาจากฝีมือของชาวบ้านมีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ถ้าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญก็คือเป็นเจ้าของร้าน เดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในร้านกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่อัมพรนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านเฮิร์นโฮมค่ะแล้วยังเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบการตัดเย็บเกี่ยวกับผ้าไทยผ้าฝ้ายภูไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะความเป็นมาก็คือคุณแม่เป็นคนภูไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เป็นคนที่นี่ดั้งเดิมอยู่แล้ว ปกติคนภูไทยอ่ะจะใช้ผ้าฝ้ายเป็นหลัก ไม่ได้ใช้ผ้าไหม เพราะแต่ก่อนเรามีภูเขาล้อมรอบใช่ไหมเขาวงเนี่ยจะมีภูเขาล้อมรอบ เราก็จะปลูกฝ้ายโดยการไม่ได้ใส่อกใส่ใจก็คือหว่านไปตามภูเขา แล้วมันก็จะเกิด พอหน้าหนาวเราก็จะไปเก็บฝ้ายลงมา ซึ่งแต่ก่อนมันไม่มี ผ้าโรงงานผ้าอะไรพวกเนี้ย ฉะนั้นผ้าถุงที่ใส่หรือเสื้อที่ใส่ก็จะเป็นผ้าฝ้าย original อยู่แล้ว ซึ่งมันจะเป็นฝ้ายมีสีขาว ฝ้ายนี้ตอนนี้มันจะมีถึง4สีนะคะลูก
ค่ะ
คือขาวล้วนเลย
อ๋อ
น้ำตาลน้ำตาลนี่เขาจะเรียกว่าฝ้ายตุ๋ย
ค่ะ
แล้วก็ฝ้ายแม้ว ฝ้ายแม้วก็คือสีน้ำตาลเข้มเลย แล้วตอนนี้มันก็จะมีฝ้ายอีกดอกฝ้ายหนึ่งที่เขาผสมพันธุ์ขึ้นมาใหม่ ออกเขียว ฝ้ายมันจะออกดอกเขียวๆอย่างนี้ก็มีแล้วเนี่ยค่ะลูกอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็คือฝ้ายแท้ๆแต่เป็นสีเขียว ใช้ฝ้ายเข็นมือสีขาว เนี่ย ตัวนี้คือไม่ได้ย้อมเลยก็คือดอกฝ้าย
อ๋อเป็นธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
เป็นธรรมชาติ มันจะไปปลูกมันสำปะหลัง ปลูกยางพาราเยอะ แล้วพื้นที่ปลูกฝ้ายมันน้อยลง แม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าที่ร้านอนุรักษ์ไว้ มันน่าจะดี แล้วชาวบ้านก็จะ ดีดอิ่วเข็นพวกนี้ใช่ไหมคะลูกเป็นงานมือ ถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้มันจะหายไปหมดเลย ซึ่งทางร้านอนุรักษ์ไว้แต่ก็ยังมีแต่คนสูงอายุอะว่าง่ายๆคือคน50ขึ้น60ถึงทำพวกนี้เป็น อย่างรุ่นหนูๆนี่คงไม่เคยเห็นนะคะกว่าจะมาเป็นเส้นฝ้าย เราเก็บดอกฝ้ายก่อน เก็บดอกฝ้ายก่อนแล้วก็ค่อยมาดีด มาอิ่ว มาเข็น ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นกระบวนการที่ใช้แรงงานแล้วก็ใช้มือทั้งหมด เด็กรุ่นใหม่นี่จะไม่ค่อยมีแล้ว เราก็เลยอนุรักษ์ตัวนี้ไว้
เป็นฝีมือของ
ที่ร้านด้วยว่าเราไม่พอเราก็มีพื้นที่ของเราเองเป็นสวนอยู่4ไร่ เราจะปลูกตั้งแต่สมุนไพรด้วย ปลูกไม้ย้อมด้วย แล้วก็ปลูกฝ้ายด้วย เพื่อที่จะเก็บผลผลิตที่มาทำของเราเอง แต่ ชาวบ้านที่ทำให้เราเขาก็จะได้หนึ่งได้แรงงานเนาะได้อยู่กับที่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วยังไม่พอเขายังได้ขายผลผลิต คือดอกฝ้ายอะเมล็ดฝ้ายทุกครั้งที่เขาดีดหิ้วเข็นแล้วก็จะแบ่งเข้าไปให้เขาไปปลูกอยู่ไร่อยู่นาอยู่หัวสวนหรือว่าปลูกตามเขาที่ใครมีอ่ะแล้วเราก็จะรับซื้อเขาด้วยฉะนั้นเขาก็จะได้2ต่อถ้ามาทำงานเสื้ออย่างเงี้ยลูกมันจะเป็นเสื้อที่มันเป็นฝีมือของชาวบ้านตรงๆเลย ก็คือพอได้ดีดหิ้วเข็นเป็นฝีมือเขาแล้วทอออกมาย้อมเสร็จแล้วเขายังมาถักทอตัดเย็บด้วยมือ handmade นี่คือ 100% นี่คือ 100% ก็คืองานมือทั้งหมดเนี่ยมันจะต่างร้านอื่นตรงที่ของเราที่ร้านเฮิร์นโฮมจะเย็บมือด้วย ซึ่งสามารถมาเลือกซื้อแล้วก็มันจะเป็นการช่วยชาวบ้าน ช่วยชาวบ้านได้มีรายได้มากขึ้น
และนี่คือชุดภูไทแบบดั้งเดิม มีลักษณะเป็นฝ้ายเย็บมือ ย้อมด้วยสีครามแท้ นอกจากนี้ที่ร้านเฮิร์นโฮมยังมีชุดภูไทแบบร่วมสมัย เพื่อต่อยอดให้เข้ากับยุคปัจจุบัน
ถือได้ว่าเป็นร้านที่มีความหลากหลาย แล้วก็มีสินค้าเกี่ยวกับผ้าฝ้ายภูไทยจำนวนมากให้คนที่มาชมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ได้มาเลือกซื้อ กันหลากหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบดั้งเดิมหรือว่าแบบทันสมัย
ต่อยอดที่สามารถวัยรุ่นอย่างหนูก็สามารถใส่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ที่ต่อยอดจาก ค่ะ ค่ะในช่วงท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้คุณแม่ฝากร้านเฮิร์นโฮมนี้มีช่องทางไหนบ้างคะที่สามารถติดต่อซื้อขาย
อ๋อได้ลูกก็ช่วยกันนะลูกเนาะเพื่อมันจะไม่ได้หาย เพื่อคนในพื้นที่จะได้มีงานทำก็คือติดต่อเราทางเพจได้
อ๋อชื่อ
ทาง Facebook ได้
ค่ะชื่อเฟซเพจอะไรคะ
เฮิร์นโฮมไหมลูกเนี่ยเฮิร์นโฮมเขาวงพิมพ์เข้ามาได้เลย
ค่ะ เฮิร์นโฮมเขาวงนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ไว้ด้านล่างให้ทุกคนนะคะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วยกันต่อยอดนะลูกนะอยากได้คนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยแหละมาใส่มาสืบทอดต่อ ฝากด้วยนะคะฝากร้านเฮิร์นโฮมด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะลูกค่ะดีใจดีใจ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่เราได้พาไปชมกันในวันนี้ค่ะค่ะสำหรับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติซึ่งเราก็ขอเชิญชวนให้ทุกๆคนมาสัมผัสวัฒนธรรมภูไทที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์กันนะคะสำหรับนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ